สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
ทางค่าย Royal Enfield นั้นได้เตรียมที่จะเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ในแนว Scrambler นะครับ ขนาด 650cc แบบ 2 สูบในเร็วๆนี้ เมื่อล่าสุดมีรายงานข่าวว่าพวกเขาเองได้ทำการจดทะเบียนชื่อรุ่นที่เกี่ยวข้องนี้กันแล้ว ซึ่งมันจะมาเสริมทัพตลาดให้กับรถในคลาส 650cc จากทางค่ายในอนาคตหลังจากนี้ สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ในแนว Scrambler นั้นนะครับ ถือว่ามีหลายต่อหลายค่ายเลยทีเดียวที่ทำออกมาตีตลาดในตอนนี้ ซึ่งมันเป็นรถในแนวกึ่งๆอเนกประสงค์ที่สามารถใช้งานแบบปกติได้ และสามารถลุยได้ในทางดินทางฝุ่นระดับหนึ่ง ซึ่งถือว่ารถในแนวนี้มีความแตกต่างที่ชัดเจนเอามากๆกับ 2 รุ่นในคลาส 650cc จากทาง Royal Enfield ก่อนหน้านี้นะครับที่เปิดตัวออกมา ส่วนในสเปคเครื่องยนต์ของ Royal Enfield Scrambler 650 นั้น คาดการณ์ว่าจะเป็นแบบ 2 สูบเรียงขนาด 648cc 4 จังหวะแบบ Single Overhead Camshaft นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดที่ 47 แรงม้าที่ 7,250 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 52 นิวตันเมตรที่ 5,250 รอบต่อนาที จากสเปคตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเหมาะสมกับคาแรคเตอร์ของตัวรถเป็นอย่างมาก ที่จะเน้นแรงบิดในย่านความเร็วต้นถึงกลางมากเป็นพิเศษ พร้อมระบบ Slipper Clutch ป้องกันการจับตัวของคลัตช์ระบบเบรกหน้าหลังแบบดิสเดี่ยวขนาด 320 และ 240 มิลลิเมตร ปั๊มเบรก 2 ลูกสูบจาก ByBre ค่ายเดียวกับผู้ผลิต Brembo นะครับ พร้อมระบบ ABS แบบ Dual Channel จากแบรนด์ Bosch นั่นเอง ซึ่งราคาค่าตัวของ Royal Enfield Scrambler 650 นะครับ มีการวิเคราะห์ว่ามันจะแพงกว่ารุ่น Interceptor แล้วก็ Continental GT ไปประมาณหนึ่ง เนื่องจากสเปคของทั้งยางและก็ล้อที่มีความแตกต่างกันนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะสูงกว่ามากนัก ดังนั้นแล้วนะครับ ราคาถ้าเกิดมีการขายในประเทศไทย ก็น่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 220,000 ถึง 230,000 บาทนะครับ คาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงปี 2021 ถึงปี 2022 ข้างหน้า หากมีความคืบหน้าทางเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้ง
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส